วันนี้จะพาทุกคนมาดูกับตู้กับข้าวรุ่นประหยัดที่มีภายในร้าน Sirinath กันนะคะ ว่ามีรุ่นไหนแบบไหนกันบ้าง เริ่มที่รุ่นแรกค่ะ เป็นรุ่นขนาด สอง ฟุตนะคะ มี สี่ บานเปิด ขนาดความกว้างอยู่ที่ หกสิบสี่ เซนติเมตรค่ะ รุ่นต่อมาเป็นรุ่น สองจุดห้า ฟุตค่ะ เป็น สี่ บานเปิด ขนาดความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนติเมตร รุ่น สองจุดห้า ฟุต หก บานเปิด ขนาดความกว้างอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด เซนติเมตรค่ะ รุ่น สาม ฟุต หก บานเปิด ขนาดความกว้างอยู่ที่ เก้าสิบสอง เซนติเมตรค่ะ และรุ่นที่ใหญ่ที่สุดภายในร้านนะคะ คือรุ่น สี่ ฟุต หก บานเปิดค่ะ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ และทั้ง ห้า ขนาดนี้ผลิตจากโครงเหล็กทาสี หุ้มด้วยอลูมิเนียม ด้านหลังเป็นแผ่นอลูมิเนียมทั้งแผ่น และด้านข้างที่มีช่องระบายอากาศพร้อมมุ้งลวดเอาไว้สำหรับกันแมลง ชั้นล่างสุดมีที่คว่ำจานชามหม้อ และด้านบนสุดมีขอบกั้นไว้สำหรับกันสิ่งของตกค่ะ